เอาล่ะ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้เราอยู่กับ map Collect All the Pets นะ และตอนนี้เรามาอยู่กับ
Collect All Pets
ใช่แล้ว ตอนนี้เราอยู่กับ Gatekeeper <laughs> หัวหน้า Yes sir
นี่คุณมาคุณมาตรงที่เกิดอ่ะ มันจะสัตว์เลี้ยงจะมาอยู่กับเราได้ดูแบบสวยดี
อ๋อ นูรุโอ้ <laughs> น่ารักเกิน คาวาอี้ มูมิปิกาปู
เดี๋ยวมานั่งตรงนี้ดิสัตว์เลี้ยงจะมาหาเรา
อ๋อ เดี๋ยวตากล้อง
ปลดล็อกตรงนั้นได้ยังอ่ะเออปลดล็อกได้แล้ว
เดี๋ยวตากล้องปลดล็อกได้แล้ว
บอกเลยว่าแมวนี้มันดีกว่า Pet Simulator แบบ epic
ใช่แล้ว ดีกว่าแบบ
Pet Simulator นะ คือตอนนี้มันแบบไม่รู้มันยังเล่นกันได้หรือเปล่านะ คือผมได้ยินมาว่า Pet Simulator มันโดนบั๊ก
อ๋อ โดนบั๊ก
คือเขาโดนนะเนี่ย คือ Roblox มันจะมีแบบว่าแบบตรวจสอบ map บาง map อะถ้ามันซ้ำกันเขาก็จะแบบลบ map ไป งั้นปกติมาแบบ
อ๋อ
Bloxburg Adopt Me นี่ก็เคยโดนมันมันขึ้นว่า content delete แต่มันไม่ลบ map นะ มันแค่ขึ้นชื่อเฉยๆแต่แต่เออ
อ๋อ
Pet Simulator นี่ <laughs> โชคร้ายมากเลย โดนลบ map ไปด้วย
ว้าว Pet Simulator
ไม่รู้เขาแก้หรือยังนะ ผมก็ยังไม่ดูอะเพราะผมไม่ค่อยได้เล่น
อ๋อ ตากล้องก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกัน
น่าจะแก้เอ้ยเอ้ยนี่นี่นี่ก็อยากตรงตรงนี้ แบบนี้ก็ดีมากนะ สามารถไปกระโดดปักบัวเก็บไข่ได้ด้วยไม่ต้องไปซื้ออย่างเดียว
อืม
ตอนนี้เนี่ยสามารถเพิ่มที่เก็บสัตว์เลี้ยงได้
โอ้
นี่ได้มาแล้ว
ว้าว
ไม่ต้องไปเติมเลย
ไหน ไหนเนาะ เพิ่ม อ๋อ เพิ่มตรงนี้
นี่แล้วข้างบนตรงนี้ก็เนี่ยมันก็มีบอกอยู่ถ้าทำลายคริสตัลได้ก็จะได้ไข่หนึ่งฟองอะไรอย่างนี้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง
นี่นี่เหรียญก็จะประมาณนี้เลยได้เยอะได้เยอะอยู่นะเนี่ยกองของบัตรเป็นกองเลยอะ
สองสาม สี่ อืม เออ โอเค
เล่นแป๊บเดียวก็ผ่านแล้ว
ว้าว
เกมนี้มันไม่ต้องใช้ตังค์ไงการปลดล็อกอะอันนี้คือแบบว่าสัตว์เลี้ยงเรามีกี่ตัว
อืม แต่เรื่องเราประมาณ
แล้วคือสุ่มอะมันจะไม่รู้มันมีโอกาสได้ซ้ำกันหรือเปล่านะผมก็เพิ่งเล่นได้ไม่กี่นาทีนี่
น่าจะซ้ำกันได้นะคุณ
นั่นแหละแต่อันนี้เนี่ยพอเราสุ่มยิ่งสุ่มไปเยอะๆปุ๊บตรงตัวเลขเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นแล้วตรงนี้ก็คือเราต้องมีสัตว์เลี้ยงครบสี่สิบตัวถึงไปตีคริสตัลยักษ์ตรงนั้นได้
ใช่แล้ว
โอ้ map ก็กว้างนะ
แมป
กว้างอยู่
แมปเถื่อน <laughs> โอ้ แมปกว้างมากคุณ
อ่าแล้วคือเราคือมันดีกว่า Pet Simulator ตรงว่าเราไม่ต้องแบบว่าไปกดคลิกว่าเราจะให้มันตีตรงไหน เราแค่เข้าไปในด่านนั้นด่านนั้นน่ะแล้วสัตว์เลี้ยงมันก็จะแยกย้ายกันไปตีให้เอง
อ๋อ ซื้อสักอันหนึ่ง <laughs>
แล้วบอกเลยว่าคริสตัลมันสวยมากๆเลย
ใช่แล้ว นี่ไงท่านผู้ชม ดูใกล้ๆนะ
เนี่ยสวยมาก
ดูใกล้ๆเลย สวย เออ
สวยสุดๆเลย
นี่ไง
เนี่ยแล้วสัตว์เลี้ยงก็น่ารักด้วยนี่ปลาวาฬโอ้โห โอ้ดูปลาวาฬตัวนี้ดิ
คาวาอี้ <laughs> น่ารัก
โอ้โหไอวะน่ารักจังเลย
หน้าหยิกแก้ม
ดูโหดูแต่ละตัวดูมังกร
หน้าหยิกแก้มมากๆเลย
โอ้โห มีแต่ตัวดีโอ้โหดูน้องดูลูกเจี๊ยบดูลูกเจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบ มึงนี่ เอ้า เอาไปสองตัว
อ่า ลูกเจี๊ยบผมเลยดูเอ้ยอันนี้นก อันนี้อันนี้ก็น่ารักอยู่
โอ้ น่ารัก น่าชัง น่าบีบแก้ม
นี่เนี่ยผมชอบตัวนี้เอ้ยไอเนี่ยนี่เฮ้ยลูกเจี๊ยบผมนี่หว่าเฮ้ยลูกเจี๊ยบ
อืม
ตัวโคตรเล็กเลยคุณ
ลูกเจี๊ยบน่ารัก
ตัวดีตัวเล็กมาก
ไหน เออ
เดี๋ยวดูดูคุณดูดิลูกเจี๊ยบตัวเล็กมาก
เออ โอ้โห ตัวเล็กจุง น่ารัก
เออตัวนี้ก็ดีนะตัวนี้ก็ดีอุ้ยตาแดงด้วย
อืม ตาเถื่อน <laughs> เถื่อน
เถื่อน
สัตว์เลี้ยงตัวนี้เป็นสัตว์เถื่อน
เอาตัวไหนใส่ลงไปดี
สัตว์เถื่อนมากเลย
ฟิวส์ก่อนแล้วกัน ผมจะไม่ฟิวส์ลกผมจะไม่ฟิวส์แจ้ลูกเจี๊ยบแน่นอนเพราะมันตัวเล็กน่ารัก
น่ารัก หน้าคาวาอี้ หน้าหยิกแก้ม งี้
ไม่ฟิวส์มันแน่นอน
ใช่แล้ว
เออกอย่ากอย่าเก็บไข่ในบ้านหลังนี้ยังอ่ะ
เอาตากล้องเก็บไปแล้วล่ะ เดี๋ยวจะเสาะหาดู คุณมันหลังบ้าน เจอหลังบ้านด้วยเว้ย <chuckles>
เสียอีกแล้ว
ไข่หลัง
นี่เนี่ยเห็นไหมมันจะมีไข่เก็บด้วยอะคุณเนี่ยเนี่ยมาเก็บแล้วก็เราก็จะได้สัตว์เลี้ยงกระต่ายสีน้ำตาล
อืม ว้าว เดี๋ยวตากล้องเปิดสุ่มก่อนเด้อ
แล้วคือ quest โอเคเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องมาคลิกไม่ต้องมาฟาร์มไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยเดินเล่นได้เลยเก็บเหรียญแค่นั้นแหละ
อ๋อ อ๋อ
เห็นไหมเพจ quest ผ่านแล้วพอผ่านไปก็ได้เงินอีก
ฮู้ อืม
คุ้มจริง
เกมดี คุ้ม เวลี่คุ้ม
นี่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 เห็นไหม แค่เราแค่เดินเล่นนะแบบเนี้ยแบบไม่ต้องมานั่งคลิกไม่ต้องมานั่ง เอ เอฟ เค
นกเถื่อน
เดินได้เลย
<chuckles> นกเถื่อนเลย
อนาคตมันอาจจะมีแบบผสมเป็นตัวทองเรนโบว์อะไรเงี้ยนั่นน่ะมันมีเครื่องทำเป็นทองอยู่อะที่ผมเห็นนะ
อืม ใช่ อ๋อ
มันมีเครื่องทำทองปะ
น่าจะมีนะคุณ
เอ้ยก็ย่ามาเก็บมาเก็บไข่ตรงมาเก็บไข่ตรงอันแรกเป็นได้ยังไงนี่นี่มันได้แล้วเป็นไข่แบบ
อ๋อ
uncommon
uncommon
ตรงอันแรกเลยปกติที่เรามาเก็บอะตรงเนี้ยมันแบบ ต้องรอระยะเวลาถึงจะได้ <laughs> ได้ได้อูฐมาอีกแล้วทำไมได้แต่อูฐเนี่ย
โห แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้แคมดิ
นี่ไงมันมีการซ้ำได้
yes โอ้ โห เด็กน้อย <chuckles> โอ้ สัตว์เลี้ยงเถื่อนมากเลย โอ้โห ตัวใหญ่ โอ้
อะไรอะ
เมื่อกี้ตะก้องไปเจอคุณผู้หญิงคนหนึ่งมา สัตว์เลี้ยงแบบตัวใหญ่มากเลย เถื่อน <chuckles>
โอเคเดี๋ยวไปย้อนดูในคลิปแล้วกันผมยังหาตากล้องไม่เจอเลย
โอเค โอ้ ตากล้องอยู่ตาแรก แล้วเจอสัตว์เลี้ยงคุณผู้หญิงคนนี้เถื่อน <chuckles>
โอเคมาสุ่มไข่ตัวเล็กสักน้อยไข่ฟองแรกมาสุ่มกัน
โอเคคุณ มันจะมีสัตว์คาวาอี้คาวาอี้ไหม
อ๋อ อ๋อ
ไหนก่อนเลย
ไอ้ที่น้องไก่
เป็นน้อย
เอออย่าลืมไปอัพ damage ด้วย
โอเคคุณ <chuckles> อัพอันนี้จนลืมเลย
อัพ damage ด้วย
<chuckles>
damage ยังไม่ได้อัพเลยอะอัพโอ้โหตังค์หมดละ
เออ หมดตูดเลยเอ้ย
เนี่ยคือเราเดินไปด่านไหนสัตว์เลี้ยงก็จะตามไปด่านนั้นด้วย
ดาเมจ ไม่นะน้องสัตว์เลี้ยงฟาร์มด่านนี้ไปสิ เออ สัตว์เลี้ยงน่ารักตามทุกที่เลย
เออใส่ใส่นี่มีให้ใส่ช่องเพิ่ม
อือหู
เออเราเอาตัวเทพๆมาฟรีซกันมันจะได้อะไร
โอ้ <chuckles> น่าฟิส
ต้องทดลองทดสอบต้องทดสอบ
ไหนตากล้องลองดู
อ่ะสุ่มมาลูกนึงเอามาน้องโอโอเคมามาลองสุ่มกัน
อู้ แล ดี
มาครับเรามาลองสุ่มกันฟีส
แล โอ้
นี่มาลองฟีสกัน
โหน่ารักน่าชัง
โอเคป่ะฟีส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 เฮ้ยได้ไดโนเสาร์เป็นไดโนเสาร์เทอร่าไดโน
โอ้ ตากล้องได้ไฟเออร์
อ๋อมันก็เหมือนของตะกล้องไอ้ตะกล้องที่เป็นไอ้ไดโนเสาร์นะโอ้โหไอ้ตัวนี้มัน
เออ
โหใครเป็นปั้นโมเดลวะอยากไปดูหน้ามันจริงๆทำดีมากตัวนี้
ใช่
นี่มีกระพริบโอ้
โอ้ เป็นน้อย
ดูดิ โอ้ดีกว่า Pet Simulator เยอะเลยอ่ะ
น่ารัก ตัวนี้ของใครเนี่ย น่ารัก <chuckles>
เฮ้ยไอ้ตัว <laughs> ดูดิตัวอะไรวะ
โอ้ ของตากล้องเองเนี่ย <chuckles> ว่าตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรวะ
เดี๋ยวตากล้องอันนี้
ผีเหรอ
Peasant Spy โอ้ ผีเสื้อมั้งคุณ ไอ
ตัวอะไรวะ
ไอผีเสื้ออะคุณ
น่ากลัวจริง
<chuckles> โอ้ สัตว์เลี้ยงกูกลายเป็นตัวอะไรแล้วเนี่ย <chuckles>
โอเคมาเรามาฟีสพวกเทพๆกัน
เราอาจจะได้ double rare เลยก็ได้คุณ <chuckles> หรือระดับ
เออเราได้แลว่ะเราได้แลเฮ้ยได้ผึ้ง
epic ใช่คุณ ผึ้ง อุ๊ย อันนั้นตัว rare น่ารัก
เนี่ยดูดิโอ้ยใช้ใช้ใช้ตูดต่อยด้วยนะ
โอ้ น่ารัก <chuckles> เกมนี้ตากล้อง
สมจริงฟิสิกส์สมจริง
เกมนี้ตากล้องจะเล่นให้ตาบอดเลย <chuckles>
นั่นแหละจะเล่นให้ <laughs> จะเล่นจนจบเกมเลยอะอัดหลายๆ
อืม
อี พี เลยติดแล้ว
โอเค <chuckles> ใช่ติดเนี่ย
มันดี Pet Simulator เยอะแค่เรามาเดินเล่นเก็บเหรียญ
ติดไอ
Pet Simulator มันต้องมานั่งคลิกนั่งตีนั่งทำเป็นทองนั่งทำเป็น rainbow นั่งทำ quest
อืม ใช่คุณ ปวดหลังมากเลยตอนนั่งทำ
กว่าจะผ่านแต่ละด่านได้โถต้องเก็บเงินพอผ่านไปปุ๊บก็ต้องใช้เงินอีก
เออ
อันนี้ไม่ต้องใช้อะไรเลย
แค่สัตว์เลี้ยงเราน่ารักก็พอ โอ้ น่ารัก
แค่มีสัตว์เลี้ยง
แล้วก็ให้มันตกไปเรื่อยๆก็พอแล้ว
นั่นแหละตบไปตบไป
ตกไปลูกตก
วิก็เหรอ
เดินเดินสุ่มๆมั่วๆกัน
อยากได้ตัวเนี้ยไอ้ปลาวาฬเนี่ย
ปลาวาฬเดี๋ยวตะกล้องไม่มันไม่บอกชื่ออะมันชื่อตัวอะไร งูงี้น่ารัก
ดูดิ
มันน่ารักมากเกินไป
อยากได้มิสเตอร์ปลาวาฬ
เอาไปตบก่อน เดี๋ยวใครเปิดเสียงดัง ไปล่าไข่ <laughs> ไหนไข่อยู่ไหน
เราเก็บมาหมดแล้วนะ
อืม ตะกล้องยังไม่เก็บนะ เดี๋ยวตะกล้องจะไปเก็บไอ้ไข่ตัวนี้ก่อน
เออไปอยู่ตรงนู้นอ่ะมันจะได้ไง ผมเก็บมาแล้วต้องรออีกสิบเก้าชั่วโมง
ทุน นรก อันนี้ของตะกล้องรอเท่าไหร่
รออีกนานแสนนาน
เก้า hour สามสิบห้า
ผมมีมีคนมีสัตว์เลี้ยงเป็นร้อยตัวแล้วอ่ะ
โอ้ตะกล้องแค่ยี่สิบสี่ตัวเองคุณ ใจเย็นๆ
ไม่รู้เกมนี้มันออกมาตอนไหนนะผมก็ไม่ได้ดูแต่แค่รู้ว่าเกมมันน่าสนุกก็พอ
วู้ น่ารัก <laughs> สัตว์เลี้ยงมันจะน่ารักเกินไป
เอ้ยแองกี้ไดโนโอ้โหดูมันกัดดูมันกัด
โมโหใครมาเนี่ยหนู <laughs> กัด
ตัวดิผมมีไดโนเสาร์สองตัวเลยตัวนี้มีไดโนเสาร์ดินกับไดโนเสาร์
อ๋อ
หัวร้อน
หัวร้อน อืมว่ะน่ารัก สัตว์เลี้ยงสัตว์น้อย
น้องแกะเหลี่ยมสงสัยเขาทำแกะไม่เป็นมั้ง
ใช่ เอาขนปุกปุยนี่มันจะน่ารักมากๆ
เออหนูชอบไอ้ปลาวาฬนะดูดิชอบปลาวาฬมาก
แต่ก็อยากรู้ว่าของใครอ่ะมันแล้วมัน
เออแล้วเราแคปอันนี้ดิถ้าเป็นหน้าปก
<laughs> เดี๋ยวกล้องแคปก่อนแคปก่อน
ใครไม่รู้ขอยืมหน่อยแล้วกัน
<laughs> น่ารัก ขอยืมหน่อยนะท่านผู้นั้น <laughs> จะปิดนี้ก่อน
โอ้ยอยากได้บ้างอ่ะตัวอะไรวะ
setting เนาะ โอ้อยากได้ น่ารักคาวาอี้เกิน
เออ คนทำโมเดลเขาก็ทำดีอ่ะ
<laughs> ใช่ ยกนิ้วโป้งเลยท่านผู้ชม
เออแล้วก็ย่าอะไรไอ้ตัวนี้มันตัวอะไรวะเนี่ย
ไหนไหนไหน
ผีเหรอ
ตัวนี้มันเป็นตัว Position Sprite อ่าน่าจะเป็น
น่าเป็นผีอ่ะ กระต่ายมันต้องสงสัยจะได้ตัว
มันน่าจะเป็น
common หมดเลยใช่ไหม
โอ้ยอันนี้ได้ตัว common หมดเลยคุณ สุ่มมาได้ common อย่างเดียว
อ่าเดี๋ยวไปฟิวส์หน่อยแล้วกัน
ปิกาปูดิ
ฟิวส์ถ้าฟิวส์ก็สวยดีเฮ้ยได้มิสได้วัว
โอ้
อ้าว
โอ้ <laughs> สัตว์อะไรนี่น่ารักเหลือเกิน ยัง ยังไม่ครบยังไม่ครบ
ผมยังไปตรงนู้นไม่ได้สี่สิบตัว ตังค์หมดก่อนมั้ง
โอ้ เงินหมดตูดพวกเราก่อนแล้วมั้งคุณ ดูกระเป๋าเงินก่อน
แล้วมันเอ้ยอันนี้มันซื้อเงินเพิ่มได้ด้วย
โอ้ ซื้อเลย
โอ้โห เก้าสิบเก้า Robux หนึ่งแสนเลยเหรอ
โอ้ รับไม่ได้ขั้นสูงสุด
โอ้ สุดๆไปเลย
อะไรมันจะขนาดนั้น รับไม่ได้
เฮ้ยเก้าสิบเก้า Robux ได้เงินมาตั้งแสนหนึ่ง
โอ้โห มาเลตโพซี มาเลตโพซี <laughs> ยูนิคอร์น
โอ้โห
มาได้ไงน่ะ ยูนิคอร์น
อะไรอะไรตัวอะไร
<laughs> มาเลยตัวพูซี่มาเลยตัวพูซี่
ไวท์บูนี่
<laughs> น่ารัก
มันมีไข่อีกไหมอ่ะเก็บสุ่มไข่แล้วอยากมาเก็บไข่มากกว่า
มันเก็บไข่อ่ะคุณ
แต่อันนี้ไข่น้อยมากเลย
โอ้ด่านด่านแรกไข่เยอะ
แต่อันนี้มีสองฟองเองอ่ะ ด่านที่แล้วโอ้โหมีทั้งสามฟองมีมี uncommon มีไข่ uncommon ด้วย
ใช่ โอ้ เอ็งไม่แจ่มเลยด่านนี้ด่านอีกด่านนึงน่าจะมี
เออโอ้โห ทำไม มันนี่คุณเยอะจังอ่ะ
มันนี่เลยมันนี่ฉัน
เจอดีสัตว์เลี้ยงไปยี่สิบแปดแล้ว
เออ เออ
มันนี่เยอะจังเลย
โอ้ ไอ ไอแค่จะเอาน้องปาวาอย่าเพิ่งไป ไม่ ไปตีไข่ม่วงแล้วเอ้ย
อ่ะน้องปลาวานไปนู่นแล้วเหรอ
เง่ไม่นะ
โอ้ดูดิไม่น่ามีสองตัวเลยมีน้องปลาวานสองตัวเลยอะ
เง่ ทำไมไม่สนสารและเห็นใจมั่ง
มันมีให้ใส่โค้ดไหม
ใส่โค้ดก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเกมนี้มันเพิ่งเริ่ม
ไม่มีใส่เออเอ้ยนี่ไงใส่โค้ดใส่โค้ดมีมีมี
เฮ้ยมีโค้ด
เดี๋ยวลองหาเดี๋ยวหาโค้ดเราจะบอกกัน
โอเคขึ้น
แล้วก็อย่าลืมเอาไปแปะด้วยคนดูจะได้ใช้
โอเค <laughs> คุณ เดี๋ยวติดแปะไว้ท่านผู้ชมอี มาเลยตัวปุซี่มาเลยตัวปุซี่อ่า
นี่พี่ว่าเขาเลียดเอาก็เจอแล้ว
โอ้
นี่ไงนี่ไงเอ้ยไอ้ปลาวานนี่มันได้จากโค้ด
เอ้าไอ้ <laughs> เดี๋ยวจะต้องไป เดี๋ยวต้องไปดูดิน่ารักโอ้มันมีหลายสีด้วยคุณ ดูนี่
ต้องพิมพ์ว่า first code ever
โอ้แล้วที่ใส่โค้ดมันจึงไหนวะ
F R F ตัวใหญ่
F ตัวใหญ่นะ
I R S T
I R S T โอเคเดี๋ยวแปะลิงก์แล้วกัน <laughs> นี่ แปะโค้ด
แล้วก็โค้ด first code ever
โอ้ yes sir
เดี๋ยวส่งไปในไลน์เกาะย่าแล้วกัน
โอเคคุณ thank you
ถ้ามาบอกอย่างนี้ก็อีกชาติหนึ่งกว่าจะได้ใส่
<laughs> ใช่แล้ว
first
ใส่คนหนึ่ง
code ever
คือ เดี๋ยวใส่
submit ได้ไหมได้ไหมเอ้ยได้ได้โกบูทหนึ่งชั่ว
ใส่
ได้โกบูทหนึ่งชั่วโมง
มาเดี๋ยวตะกล้องใส่ให้คนดูเลย <laughs> นี่ท่านผู้ชมดูนะ
ได้โกบูทมาหนึ่งชั่วโมงแบบอีปีก
ดูนะท่านผู้ชม
โค้ดต่อไป
นี่เลย ต้องขอขอบคุณ Gatekeeper เท่านั้น โอเค return กัน Thank you Thank you
โอเคไหนลองดูอีกอันหนึ่ง
O
if
A
you
U
int bird
O
อ่ะได้โกบูมาหนึ่งชั่วโมงครับ
โอ้ โกบูส
ไม่รู้ได้ปลาวาฬหรือเปล่า คนใส่โค้ดมันอาจจะบอกมันอาจจะหลอกเราก็ได้
ใช่
เดี๋ยวส่งโค้ดให้นะ
โอเคคุณ
if you in first มันไม่จะเป็นข้อความหมดเลยนะเนี่ย
โอ้ โอเคคุณ thank you จะใส่โค้ดก่อน
โอเค อีกอันหนึ่ง เอเดนไม่ต้องทำอะไรหรอกยืน เอ เอฟ เค ใส่โค้ด
<laughs> โอเคคุณเงินก็จะ
อีเดนเทม
yes sir
อ่ะใช้ไม่ได้อะไรวะ
คนอาจจะ เขาอาจจะหลอกเราก็ได้คุณ
อ๋อ นั่นไง <laughs> เขียนผิด
อ้าว <laughs> นึกว่าโดน นึกว่าเขาหลอก
เอ เดนเทมเปิล
โอ้ นี่แหละสัตว์เลี้ยงของคุณผู้หญิงคนนั้น อื้อฮือ ช่างตัวใหญ่
ได้โกบูไปหนึ่งชั่วโมง
ใช่แล้วคุณมันไม่ได้แต่โกวูด
ได้แต่โกบูอ่ะ
ใช่แล้ว อู
อ่ะเดี๋ยวผม้ส่งโค้ดให้
สัตว์เลี้ยงใครเนี่ย โห ตัวอยากใหญ่บักเอกเลย นี่แหละสัตว์เลี้ยงของคุณผู้หญิงคนนั้น
อ่ะแล้วมาตีกันทำไมด่านนี้ ด่านนู้นมีไม่ตี
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ขนาดนี้ไปตีด่านู่นนู่น <laughs> รับ
อ่านี่โค้ดอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งมีอีกไหมเนี่ย
เออ
ทำไมได้แต่โกบูท
มันได้แต่โกบูทอะคุณ อาแจกโค้ดก่อน แจกโค้ด เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะรู้ จิม พี เอล
อ่านี่ ลองใส่ดิ ได้ปะ
น่ารักเกิน
สี่แปดหนึ่งห้า
โอ้
หนึ่งหก
โห
สองสามสองอ่ะไม่ได้ ผิดปะวะ
เออน่า น่าจะ
สองสามสี่ไอ้นี่
โอ้ อ้าว
คือมันก็ไม่รีบเขียนมาแบบเร็วๆด้วยนะ คือมันค่อยๆพิมพ์ทีละตัว แล้วผมก็ต้องมานั่งไล่หยุดเพราะว่าคิดว่ามันอาจจะเลย แล้วก็ต้องมานั่งย้อนใหม่
อ๋อ
อ่ะไม่ได้อีกอะไรวะ
เกม เกมบั๊ก
โอ้โหดู ไม่ มันยังพิมพ์ไม่จบ
อ๋อคุณสัตว์เลี้ยง
พิมพ์เร็วๆดิวะ
ทำไมตากล้องได้แต่ My Little Pony วะ <laughs> เอสโลโตอยู่ไหน เนี่ยชื่อฉันก็เอสโลโตที่โพดเอ็กซ์โลโต
สี่แปดหนึ่ง
I want เอสโลโต
ห้าหนึ่งหกสองสามสี่สามสอง
โอ้
ส่งโค้ดไปละ
โอเคคุณอืมใส่เออใส่โค้ด
อ้าวอะไรไม่ได้วะ
ไหนนี่เดี๋ยวเราจะก็ลองพิมพ์
อ่าไอ้นี่ก็ไม่ได้
มันน่าจะน่าจะเกมน่าจะทอแหลพวกเรา <laughs> วิบชุบวางใส่ checking code
มีแต่โกบูธอะคุณ
เออ ได้แต่โกบูทุกคนแปลว่าเกม
นี่แหละไม่ต้องไปใส่แล้วเอาโกบูธแค่สองชั่วโมงก็พอ
พอแล้วตะกล้องได้สอง hour เกือบสาม hour แล้วเนี่ยเออ
นั่นแหละเอาเยอะเอาโกบูธไปเพื่ออะไรพอเหอะ
เออพอแล้วหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวต่ออีกหนึ่ง
โอเคตอนนี้ไปสุ่มไข่รัวๆเลยไปมัวแต่ทำนู่นทำนี่
ใส่โค้ด user
ก็จะใส่โค้ดโค้ดนั้นไม่ได้เอาโค้ดที่เรามีอยู่แล้วที่เราใส่ไปแล้วแหละ
ทำไมมันมีแต่มาเลตโพซีวะเนี่ยโอ้
มาสุ่มต่อสุ่มต่อผมมีเงินเยอะมาก
โอ้คุณ very rich แน่นอน
จะได้มาแสนนึงแล้ว
โอ้
ไม่ได้เก็บเยอะเลย
คุณแค่
ตอนนี้มีสัตว์เลี้ยงเท่าไหร่กันแล้ว
ตอนนี้ตะกล้องแค่สามสิบห้าคนเอ้ยสามสิบห้าตัว
Difficult ขาดสติ๊กแมนป่ะ ไม่ต้อง
อืม
เปิดไข่อยู่แบบรัวๆ
triple เปิดไข่แน่นอน
ถ้าไม่อยากเห็นอะไรทั้งสิ้น
อืม
อ๋อถ้าเราได้ตัวซ้ำอ่ะมันจะไม่นับ
อ๋อ
โอเคทีนี้เอาไอ้พวกเกลือมาฟิวส์กัน
อ่ะเรียบร้อยได้เวลา
yes
โอ้น่ารัก
โอ้ม้ายูนิคอร์น
สามอีกสองไม่ดูอะไรทั้งสิ้นไปดูฟิส
โอ้ตัวแบบ
เอาเอาเอา <laughs> ซื้อไข่
ทำไมใส่ได้ห้าอันก็ไปเปิดตรงนั้นมาไงมันมีที่ไอ้ unlock อยู่โฟโต้ไปเดี๋ยวเถอะ
อืมเอ้าโฟโต้
ไม่ไม่อัดคลิปอยู่
โฟโต้โฟโต้อยากเล่นด้วยหรือ
โฟโต้มันจะให้ผมไปเก็บไอ้ไฟล์ซิกแมน
อ๋อไม่เป็นไร
มันจะพาไปหาตัวยาก
โอ้มาเล <laughs> มาเลโต <laughs> มาเลโตโพซี่ <laughs> มาเลโตโพซี่
ๆส่งต่อส่งต่อ
อืมโอเคคุณ
แมวขาว
สองหมื่นอันนี้
แกะ แกะ
โอเค
มาเพื่อ
โอ้อะทอมี่อัดคลิปอยู่
อะตอมอัดคลิปอยู่นะเออ
เออ
เอาเลยอัดแมปอะไรเลยเลย
แบบเขาเรียกเอา
เฮ้ยเอ้ยอีโมชูม
นานี้อิโมชุม
เฮ้ยเหมือน <laughs> เอ้ยไม่
โอ้
spoil ไม่ spoil
อืมโดนสปอยแล้วกัน
โอเคเอ้ยได้ตัวแรมอีกตัวหนึงเป็นแรคคูน
อุ่นน้องแรกคนตะกล้องได้
วันนี้โคตร
ตะกล้องทำไมได้แต่มาเลตโปซี่วะ
วันนี้เป็นวันที่
มาเลตโปซี่
โอ้โหได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้
วันวันนี้เป็นวันที่โคตรดีที่สุดสำหรับผม
มัน มันหมดมันมันเราต้องไปสุ่มแบบเราต้องไปฟรีซเป็นแรกันแล้ว
อะตอมยูสามารถมาเข้าคลิปด้วยได้นะจ๊ะ เพราะวันนี้มันเกิดอยู่
คุณคุณก็ไปแปะไปเขียนในคลิปสิว่ามีคนเข้ามา
ใช่แล้วแค่เขียนในคลิป
ไม่ก็ตัดตัดออกก็ได้
เฮ้ยไม่เอาเฮ้ย
เออ
มีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นตอนที่คุณเข้ามา
ใช่
อะไร
โอ้ไม่รู้เหมือนกันงั้นรีบจอยมาก่อนที่คลิปเราจะปิด
โอเค
เพราะอัดนาน
โอเคมีคนเข้ามาใหม่แบบฉุกเฉิน
เชิญแบบไม่ได้ตั้งตัว เพราะฉะนั้น
เราฟาร์มไว้ครึ่งทางแล้วตอนนี้เขาเพิ่งมา
วอวี
yes sir
โอเคมาขอให้ได้เธอจะไปแมปใหม่แล้วได้หมู
ไปรับเขาเร็ว โอ้ปาวานทำไมหนูน่ารักจังเลย
โอ้ไม่ได้เลยเลยอ่ะ อ่ะสุ่มสักตัวแล้วกันขอให้ได้เถอะ
ฮะเป็นพันแล้วเหรอ
เย้ได้ได้น้องเห็ด
เฮ็ด ว้าว
แล้วก็มาฟิวส์
รอตอมก่อน
งั้นผม
เย
งั้น้
ได้ไปอันใหม่แล้ว
งั้น งั้นผมไปแล้วผมเข้ามาเฉย
อ๋อ โอเค โอเค
ๆงั้นเดี๋ยวปิดไมค์ก็ได้
ว่าจะ ว่าจะชวนเจ้าของวันเกิดมาอัดคลิปด้วยหน่อย
เออวันนี้มันเกิดตอมมาคุง
อืม ใช่แล้ว Happy birthday
ช่องฝากช่องไปนะครับ
อะไรนะ
ฝากช่อง
ฝากช่องด้วย
ช่อง โอเค โอเค เดี๋ยวส่งลิงก์ช่องไปแล้วกัน โอ้ แปะช่องไม่ได้ ส่งลิงก์ไปแล้วกัน
ขอบคุณครับคุณโกยะ
อันเอ้ยตรงนี้มันเอาไว้เปิด Uncommon Egg nice
Very nice
โอเคตอนนี้มีไข่มามาเก็บไข่กันดีกว่า
โอเคโอเค
อันนี้ไงมีไข่ Uncommon Egg ในบ้าน
โอ้ อีกนะหมู่บ้านหนึ่ง
ได้น้องหมีเหลี่ยม
วัน
หมีเหลี่ยม
วันเกิดเจ้าของกลุ่ม
Yes sir ไม่สน เปิดอย่างเดียว จะเปิดขออย่างเดียว
เออแล้วเราจะขึ้นไปบนนั้นได้ยังไงอ่ะ
หืมเปิด
อ๋อนี่ไงปีนปีนต้นกระบองเพชรขึ้นไปมันมีไข่อยู่บนหลังคาด้วย
เปิด เออ โอเค ฟิชฟิช
โอ้โหยากจริงๆ
วันนี้กินอะไรดีวะ
ไอ้มันออกแบบออบบี้วะเนี่ย
บนท่านบนสร้างแมป
โอ้ยโอ้ย
ไข่ก็ไม่มี ยายแม่งไม่ได้ซื้อไข่มาอ๋อขอโทษครับ
yes
โอ้ <chuckles>
เป็นน้อง แมวขาว
น้องแมวขาว เมื่อไหร่จะมี
เบื่อ
I want a axolotl No axolotl
แมวแดง แมวขาวแดง
รอข้าก่อนนะน้อง axolotl งงงี้ <laughs>
มีแอปเปิลด้วยเหรอ
ไม่อะแต่ก็ว่าน่าจะมีนะ <chuckles> I want
คืออยากไม่มีไม่มีไม่ไม่ไม่สนอยากได้
<laughs> ใช่แล้ว แต่ก็อย่างเลย งงงี้ มันน่ารักปิกาปูเกิน
รีบมาด่านนี้เร็วๆเออเอ้ยกูก็เหลืออีกตัวเดียวก็มาได้แล้วนี่เนี่ย
ใช่แล้ว เดี๋ยวตากล้องไปกันเลย ไปเปิดสุ่มไข่แม่งเลย
นี่ไงตัวนี้มันเป็นที่สุ่มไข่แบบ uncommon แล้ว
โอเคคุณ งั้น I want to รีบไป ไป ท่านผู้ชมไม่รีรอแล้ว ไป teleport
เดี๋ยวมีไปสุ่มไข่ common ก่อน พอมีไข่
Come here
uncommon ก็อยากได้ไข่ common พอมีไข่
Come here
common ก็อยากได้ uncommon
<chuckles> Yes sir
แปลก
โอ้ ทะเลทราย เดี๋ยวตากล้องดูมา โอ้ มันมีด่านทะเล
อย่าลืมที่ข้างล่างให้มันเป็นแบบ desert ด้วยนะมันจะอยู่ตรงนั้นแบบแม้ว่าคุณจะมาด่านอื่น
อ๋อ อันนี้ speed
บอกเลยว่าช่วยได้มาก
อันนี้ pet equip อ๋อ เป็นแสน รับไม่ได้ <chuckles>
โอ้ยน้องปลาวาฬมากลับมาตีด่านเดิมละ
โอ้นอน
น้องปลาวาฬน่าจะเป็นของเบคอนคนนี้
นี่ อืม น่าจะเป็นของเบคอน หรือไม่ก็ของคนผู้หญิงคนหนึ่ง
แต่เบคอนเขายังสัตว์เลี้ยงน้อยกว่าเราแล้วเขามีปลาวาฬได้ไงอ่ะ
อาจจะใส่โค้ดก็ได้มั้งคุณ
มันไม่มีคนปลาวาฬอ่ะ
นานี้ เข้ม <chuckles> ไอเด
มันเขาน่าจะดวงดีมั้ง
เขาน่าจะดวงดีเกินไปแล้วคุณ เกิน โอ้
อันนี้เอาพวกที่ไม่มีประโยชน์มาฟรี
โอ้
อันนี้ common คือจะไม่มี common ในตัวอีกแล้ว
โอ้ น้องหมีแพนด้า
ได้ โอเคต่อไปเราก็เอาไอ้พวก uncommon มาฟรีให้เป็น rare
โอ้
แล้วพอได้ rare มาปุ๊บเราก็จะเอา rare ไปฟรีให้เป็น epic
ใช่แล้ว โอ้ นั่นไข่อะไรนะ โยดาน โยดานถัดไป ไข่อะไรนะ
ไข่อะไรอ่ะ
คุณดูนี่สิ โอ้โห ไข่
โอ้ยไข่อะไรอ่ะไข่ไข่ epic แน่เลย
ใช่แล้ว เพราะฉะนั้น เราต้องรีบเก็บแล้ว
เดี๋ยวต้องรีบรีบเร็วรีบเร็ว ต้องเปิดด่านนี้แล้วล่ะกลับไปเปิด common เหมือนว่าเราจะได้ตัวเดิมซ้ำๆอ่ะ
ใช่แล้วคุณ
ถ้าเรากดลองกดดูเราจะเห็นว่าเราได้ uncommon มาแบบได้ common มาเยอะมาก
ใช่แล้วคุณ ไอเราจะได้แต่ epic rare
เนี่ยวันนี้ให้ซื้อเป็นช่องสัตว์เลี้ยงเอ้ย
หืม
มีให้ซื้อเป็นเพิ่ม speed ด้วย
โอ้ ห้าพัน เริ่มต้นที่ห้าพัน speed นิดนึง อืม
ซื้อมาซื้อมาเย่รัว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 สัก speed คูณสี่
Triple speed เดี๋ยวคุณเสีย
อ่ะคูณห้าเลยกัน
โอ้โห
มันน่าซื้อดี
โอเคเดี๋ยวคุณซื้อแค่แค่นิดเดียวพอก็หาเงิน
เดี๋ยวค่อยกลับไปซื้อ ค่อยๆ เดี๋ยวค่อยกลับไป up damage แล้วกัน
โอเค
ตังค์ไม่มี เนี่ยคือ เอ้ย ผมผมผ่าน quest มาเยอะๆ แล้วมันจะมี quest มันเขียนว่าต้องมาเอ่อว่าต้องมีเงินหกพันในด่านแรก
โอ้โอ
ต้องกลับมาด่านแร้ก
เดี๋ยวแลกกัน
แล้วผมกลับมาตีด่านแรก
โอเคคุณ
เพื่อให้ทำ quest ให้เสร็จ โอเค
เควส
กลับมาก็ดีหน่อยคุ้มอยู่มา up damage เพิ่ม
เควส Golden Egg Quest Temple
โอเคผ่านแล้ว ไปใน search
นี่ยี่สิบห้าสิบสี่เออเออ
เกมเขาดี
เกมดีใช่แล้วคุณ
เอ่อผมว่าเราขอพักคลิปไว้แค่นี้ก่อนได้ไหม
โอเคคุณอัดนานนะโอเคท่านผู้ชมคลิปคงมีเพียงเท่านี้กุศบุยโอ้ลืมบอก
อัดมานานแล้วมั้งเนี่ย Let's go.
ลืมบอกไปสิริไม่มานะท่านผู้ชม <laughs>